สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆชาวหนังกลางแปลง และเพื่อนๆที่ติดตามช่องบองเทพสกราวด้วยนะครับผม วันนี้พามาดูว่าหนังนันทวันอยู่วัดสนวนในครับผม ที่เดิมนะครับ ที่เก่าเวลาเดิม กับหน่วย B559 นะครับ พอมาถึงก็เขาก็เสร็จพอดีครับรอมันเลงอย่างเดียว ย่า ได้อยู่หรอ
ผมคนเดียวครับ
<laughs> คุณเป็นบ้าดิ
ผมไม่ได้บ้ามานานแล้ว
มารอมาเลงอย่างเดียวทีเดียวเชียวนะครับผม นายยายมสกเก่งนะบัด กับผมพูดไม่ค่อยเป็นนะครับ ขอประทานไฟแฟนชาวหนังกลางแปลงด้วยนะครับผม สวัสดีว่า <laughs> ตะโมวัดตะลึกกาวัด เราไปชมขุมพลังนะครับก็เหมือนเดิมนะครับปกติทุกงานนะครับ ก็รอมันเลงอย่างเดียวครับ ถึงเวลาก็จะเลยบรรเลงเพลงนะครับผม
เธอเวียสโลปเสา เธอข้างๆเวียกับพวกหน้าเตี้ยสโลปวันบิ๊ก คือเริ่มแม่เธอตรงนี้ตู้เลย กัดตาราง ยังไงก็จะต้องเลือกครับ